และนี่ก็คือ reaction ของสามหมาเมื่อคนแปลกหน้ามาที่บ้าน เรื่องคือแม่บ้านเราหยุดยาวช่วงสงกรานต์ทำให้บ้านเราค่อนข้างเละมากมีแต่น้ำลายเมเดนเต็มไปหมดเจจูเลยกดจองแม่บ้านให้มาช่วยทำความสะอาดผ่านแอปบินี้ซึ่งทางเราก็ request ไปด้วยว่าขอแม่บ้านที่ไม่กลัวหมา ไม่งั้นเจอเมเดนเห่าดังแบบนี้น่าจะช็อกอยู่ เคยเห่าจนเด็กร้องไห้มาแล้วด้วย พอพี่แม่บ้านมาถึงตัวแรกที่ออกมาทักทายเลยก็คือโลเอ็มอ้อนหนักมากๆแถมไปนอนให้เขาเกาพุงอีก
เข้าไป
โดยปกติแล้วโลเอ็มจะเป็นหมาที่เป็นมิตรกับคนแปลกหน้ามากๆ ถ้ามีโลเอ็มแค่ตัวเดียวอยู่ในบ้านพี่แม่บ้านจะทำความสะอาดง่ายสุดๆ แต่ชีวิตดันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะมีไอ้สองตัวนี้ตัวต่อมาก็คือเมเดน
อยู่
เมเดนเวลาเจอคนแปลกหน้าก็จะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก เหมือนดีใจที่ได้เหยื่อต้อนคนใหม่ ทั้งตะกุยแล้วก็เห่าไม่หยุด แต่พอเราให้พี่แม่บ้านนั่งแล้วก็ยื่นเท้าออกมาเท่านั้นแหละเมเดนก็สงบลงแล้วเข้ามาสวบทันที
เมเดน
อยากให้ใช้เท้าเกาพุงให้และดูออก ระหว่างพี่แม่บ้านทำงานไปเมเดนก็เห่าไม่หยุด พวกเราก็เลยลองปล่อยเมเดนออกมาแป๊บหนึ่งเพื่อมันจะใจเย็นลง แต่ทันทีที่ปล่อยเมเดนออกมามันพุ่งเข้าไปกัดไม่ถูกพื้น จุดนี้สงสารพี่แม่บ้านมาก ดีนะที่พี่เขารักหมา ต่อมาพี่เขาต้องขึ้นไปทำห้องเจจูน
หมา
ซึ่งมีตัวตึงตัวสุดท้ายอยู่ก็คือหวังหวางถึงจะตัวเล็กน่ารักแต่หวังหวางกัดจริง
หาง
ระหว่างที่พี่เขาทำความสะอาดอยู่ก็จะต้องอุ้มไว้ตลอดแบบนี้ แต่ถ้าสมมติพี่แม่บ้านเป็นคนอุ้มเองหวังหวางก็จะนิ่งมากแบบไม่ทำอะไร ตัวเกร็งสุดๆอย่างกับอุ้มตุ๊กตา พี่แม่บ้านทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว จากห้องที่รกสุดๆของเจจูนก็กลับมาสะอาดปิ๊งทันที เป๊ะทุกจุดยันสายชาร์จแบต แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมเชื่อเหอะ ที่ตลกก็คือเจจูนนอนมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าตัวเองปูที่นอนผิดด้านเขาก็เลยจัดเตียงให้ใหม่หมดเลยทีนี้เหมือนอยู่ในโรงแรม
พี่แม่บ้าน กริบ
ใครอยากลองเรียกแม่บ้านออนไลน์ก็กดจองเลยได้ที่แอปบินิสก่อนพี่แม่บ้านจากไปแล้วก็จัดโชว์เมเดนให้พี่แม่บ้านดูสักเล็กน้อยเพื่อเป็นการตอบแทนที่พี่เขาอุตส่าห์ทำความสะอาดท่ามกลางเสียงเห่าเมเดน ครั้งหน้าเตรียมที่อุดหูไว้ให้ดีกว่า